น้องอชิพาน้องมิย่าบินลัดฟ้าเดทฮ่องกงทำคนดูสะดุดตาช็อตนี้รู้เลยสายเปย์ เรียกได้ว่าตอนนี้เปิดตัวกันอย่างทางการแล้วสำหรับสองทายาทคนดังน้องอชิลูกชายฟลุกเกริกพลและ น้องมิย่าลูกสาวพีททองเจือซึ่งต้องบอกเลยว่าระยะหลังทางด้านน้องอชิน้องมิย่า ก็เปิดตัวถ่ายรูปคู่กันมากยิ่งขึ้นล่าสุดน้องอชิได้เผยคลิป vlog คู่กับน้องมิย่าครั้งแรกทางช่อง YouTube เป็นคลิปเดทสุดหวานที่ทั้งสองพากันไปเที่ยวสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ในฮ่องกง โดยจากคลิปวิดีโอจะเห็นว่าน้องอชิพูดเก่งมาก จากที่เราเคยเห็นแต่ภาพนิ่งๆและเหนือสิ่งอื่นใด ความสวีทมาเต็มร้อย skinship ตัวติดกันตลอดเวลาเป็นโมเมนต์ดั่งต้องมนรักโลกทั้งใบเป็นสีชมพู นอกจากนี้ยังมีคนตาดีสังเกตเห็นว่าน้องอชิใช้บัตรแพลทินัมของ American Express American Express บัตรเครดิตระดับพรีเมียมสำหรับกลุ่มลูกค้ามั่งคั่งหรือกำลังซื้อสูง เรียกได้ว่าเป็นทั้งหนุ่มหล่อรวยคลั่งรักทายาทสายเปย์ตัวจริง